สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปวิดีโอของkaynaนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม 12 หางกันนะครับ โดยในวันนี้เราจะมาเล่นด่านที่ 2-5 กันนะครับ โดยวันนี้kaynaก็ยังอยู่กับเพื่อนคนดีคนเดิมของkaynaนะครับ ก็คือน้องโอนะครับ คนพาฟาร์มเองครับผม เดี๋ยวเราไปเริ่มเกมกันเลยนะ
หวัดดี
ก่อนในเล่นด่าน 2-4 จบเร็วมาก
วันนี้อยากทำอะไรดีล่ะ
เวอร์จริงๆ แต่ว่ามันไม่ใช่ด่านฟาร์มนะครับ เห็นเพื่อนบอกว่าด่านฟาร์มจะเป็นด่าน 2-6 เดี๋ยวว่าการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มเกมกันเลยนะครับ เกมมาแล้วครับโอเดี๋ยวนะ เวลาแบบเราเก็บของมาก็คือเอาของไปขายเดียวเลยใช่ไหมโอ
ใช่
สู้ๆนะอย่ายอมแพ้นะ
ของ ต้นเกมส่วนใหญ่
อิเมน
จะเอาใจช่วย
มันไม่ค่อยมีละ ค่อยแบบใช้ทำรายได้ขายอย่างเดียว
นี่ inventory เกฟูเดี๋ยวคิดว่าเดี๋ยวจบตาแน่เดี๋ยวคิดไปขายของ
ดู NPC ของบางชิ้นมันก็ขายไม่ได้มันขึ้นว่าไว้ใช้สำหรับ quest
ลุยเลยหุ่นถัง
ตอนนี้kaynaทำหุ่นถังขั้น2ได้แล้ว
Mega Punch Mega Hammer ออโต้ไดโรกัน
อุ้ย
ออโต้ไดโรกัน งานตุน
บอลสีฟ้าโดนโคตรแรงเลย โอ้นี่เปลี่ยนแบบโคตรเร็วเลย Agility โอสุดยอดมาก ดิจิตอล ดิจิตอล เฮ้ย วิ่งเหนียวตัวรอด มันวิ่งมาแล้ว เอ๊ะ โอ้โอ้วิ่งเร็วมากเลย <laughs> อ๋อแต่ใจอยู่ตรงนู้น <laughs> ยังไงก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับสำหรับการรับชมคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับ
นี่ด่านเวลอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวเพื่อการเสียเวลาเดี๋ยวเคทำการปิดคลิปเลยนะครับ ไปเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับ บ๊ายบาย
งานที่นี่คงง่ายไปแล้ว